สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า TRIUMPH bobber 1,200 นะครับ สภาพรถสวยๆกันเลยนะ นี่จานไฟหน้าสวยๆนะครับ ไม่มีรอยหินเลยนะครับ โช้คคู่หน้าสวยๆนะครับ ยางใหม่ๆนะครับ นี่จานเบรกสวยนะครับ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดกันเลยนะ คันนี้นะครับ นี่เป็นรถจดปี 2019 เลขไมล์ 10,000 กิโลนะครับ นี่เครดิตดีดาวเริ่มต้นตามป้ายได้เลยนะ นะครับ คันนี้นะครับบอกเลยว่ามีการเพ้นทำสีมาด้วยนะ สวยสุดๆเลยนะครับ นี่ เนียนๆเลยนะครับ สภาพรถสวยนะครับ ท่อเดิมกุญแจครบ 2 ดอกนะฮะ นี่ถังสวยไม่มีบุบเลยนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะ หาเจ้า bobber อยู่นะครับ ลองเข้ามาดูเข้ามาชมคันนี้กันก่อนนะเซลเอ็กบอกเลยสวยจัดเลยนะ เดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ